ถ้าคุณไม่สามารถทนรับการขาดทุนลบ 40% ของพอร์ตได้ คุณถึงไม่ควรใช้กลยุทธ์ DCA วันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยกันในมุมมองของการเก็บออม แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยกลยุทธ์นะครับที่แอดจะใช้เนี่ยมันก็จะเป็นกลยุทธ์แบบง่ายๆ basic ทั่วๆไปที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้กันนะครับ เราเรียกว่ากลยุทธ์การถัวเฉลี่ยต้นทุนนั่นเองนะครับ กลยุทธ์การถัวเฉลี่ยต้นทุนเนี่ยหรือว่า DCA เนี่ยนะฮะมันจะมีข้อดีนะครับอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถทำให้เราเนี่ยกระจายหน่วยการลงทุนของเราได้นะครับ สามารถกระจายไปตามระยะของราคานะฮะโดยที่ไม่ได้มีการหวดก้อนเดียวในระดับราคาใดราคาหนึ่งนะครับ ลองคิดภาพง่ายๆนะฮะอย่างเช่นในภาพนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีช่วงราคานะครับของตัว Bitcoin นะครับประมาณปี 2018 นะไล่ลงมาจนถึงประมาณปี 2019 นะครับมันจะเป็นช่วงที่เราสามารถตอบได้ด้วยตาเปล่าเลยว่ามันเป็นช่วงที่เป็นสภาวะแบบขาลงนะครับคือไม่ต้องตีเส้นไม่ต้องดูเทคนิคไม่ต้องดูอะไรเลยนะครับเห็นทิศทางแบบนี้ตอบได้เป็นขาลงแน่นอนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเงินอยู่ประมาณ 100,000 บาท เราบอกว่าเราอยากจะลงทุนในคริปโตอยากจะเก็บออมในบิตคอยน์นะครับเรามีเงิน 100,000 บาท เราหวดตู้มลงไป ปรากฏว่ามันดันเป็นช่วงนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ เราก็จะขาดทุนหนักถูกไหมเพราะว่าราคาเนี่ยมันร่วงลงมาจากนี้มาถึงนี่ นี่นะครับลบมาเนี่ยประมาณ 80% มันก็เลยต้องมีการใช้สิ่งที่เรียกว่า DCA ครับซึ่ง DCA เนี่ยมันก็จะเป็นการกระจายเงินของเราเนี่ยนะครับเป็นก้อนๆขนาดเท่ากัน แล้วก็ซื้อไปนะครับตามห้วงเวลาที่เราทำการกำหนด ยกตัวอย่างเช่น ซื้อทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับผ่านไป 1 ปีก็ซื้อได้ 12 ไม้ ผ่านไป 2 ปีได้ 24 ไม้นะครับทยอยไปทยอยไปทยอยไป สิ่งที่มันจะได้ก็คือว่าไอ้หน่วยลงทุนที่เราได้จากการ DCA เนี่ยนะครับ มันก็จะได้เป็นค่า average average คืออะไรครับ มันคือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ สมมุติว่าตลาดร่วงลงมา 80%เนี่ย ค่าเฉลี่ยจากการที่คุณไปใช้กลยุทธ์ DCA เนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณสักลบ 40% นะครับดูง่ายๆนะครับ ใครอยากจะวัดแบบเป๊ะๆหน่อยนะครับ ให้มาดูเครื่องมือตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่าตัว price range นะครับ หรือว่าอยากจะเอาแบบระบุระยะเวลาด้วยนะครับ เอา date and price range ตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับที่จุดสูงสุด จุดสูงสุดตรงนี้มันเป็น all time high เมื่อปี 2017 นะครับ อยู่ประมาณช่วงเดือนธันวานะครับ คลิกเข้าไป แล้วคุณก็มาลากนะครับ ปล่อยลงมาที่จุดต่ำสุดใน cycle นั้นๆนะครับ ประมาณนี้ ก็คือคุณจะเห็นว่าราคาร่วงลงมา 80%เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถอนุมานได้ว่าถ้าเกิดเราซื้อแบบหวดก้อนเดียวเนี่ยเผอิญไปซื้อตรงนี้ คุณโดนแน่นอนลบ 80 ถูกไหมครับโดนแน่นอนลบ 80 แต่ถ้าสมมุติคุณ DCA ทยอยไป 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 หลายๆไม้ หลายๆไม้นะครับ มันก็จะมีการถัวเฉลี่ยต้นทุนนะครับ จากไม้ที่มันได้ราคาต่ำตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีการถัวเฉลี่ย พอร์ตของคุณก็จะติดลบอยู่ประมาณ 40% แล้วคำถามก็คือว่า เราทนเลขตัวนี้ได้ไหม 40% นะครับ เพราะในความเป็นจริงเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย เวลาเราอยากจะลงทุนสินทรัพย์อะไรเนาะ เราก็มักจะเห็นในช่วงที่ราคามันเป็นขาขึ้นนะครับ พอเราเห็นในช่วงที่มันเป็นราคาแบบขาขึ้นเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า โอ้โฮ เนี่ยเห็นไหม ถ้า DCA ตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยฉันคงรวยเละไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราอย่าลืมว่าตลาดมันไม่ได้มีแค่ช่วงขึ้นนะ มันมีช่วงขาลงด้วยนะครับ ยกตัวอย่างอีกช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เกิดแบบสั้นๆนะครับ เป็นช่วงกลางปี 2021 นะครับ แล้วก็ร่วงลงมานะครับ อยู่ที่ประมาณ จาก 63,000 นะครับ ร่วงลงมาเหลือประมาณสัก 30,000 นะฮะ ไอ้ drop ไอ้ช็อตตรงเนี้ยนะครับ มัน drop ลงมาก็ประมาณ 55% นะครับ ถ้าคุณ DCA เนี่ย คุณก็จะติดลบไปประมาณสัก 30% หรือว่า 25% โดยประมาณ ประมาณนี้ เห็นไหม คุณก็จะเห็นว่าถ้าเกิดคุณ DCA ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีจุดที่คุณจะต้องพบเจอกับการขาดทุนทางบัญชี ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณเลี่ยงไม่ได้นะครับ มันเป็นข้อจำกัดของกลยุทธ์นะครับ มันเลี่ยงไม่ได้นะฮะ เพราะว่าคุณต้องการที่จะถัวเฉลี่ยต้นทุน ฉะนั้นถ้าตลาดเป็นขาลงแล้วคุณไม่เข้าเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ คุณก็จะไม่ได้ไม้ในส่วนของไม้ที่มันราคาถูกไง พอคุณไม่ได้ไม้ราคาถูก ปรากฏว่าคุณไปเข้าแต่ช่วงที่มันเป็นไม้ราคาแพง คุณก็จะไม่ได้ตัวหารที่มันเป็นไม้ราคาถูก มันก็จะทำให้ cost basis หรือว่าต้นทุนของคุณยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะ ที่คนจะใช้กลยุทธ์ DCA เข้าใจผิดนะครับ คือคนที่ใช้ DCA เนี่ยมักจะมองแค่ว่าฉันจะ DCA ช่วงขาขึ้น ขาลงไม่ DCA อันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะถ้าหากคุณ DCA เฉพาะช่วงขาขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยสมมติคุณ DCA ช่วงขาขึ้นเนี่ย DCA อย่างเดียวนะ ปึ้ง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  ปรากฏว่าช่วงขาลงเนี่ยคุณไม่ DCA กว่าคุณจะรอให้ราคามันหลุดดอยตรงเนี้ย คุณต้องรอไซเคิลหน้านู้นเลยเห็นไหม รอไซเคิลหน้านู้นกว่าจะหลุดดอย แต่ถ้าคุณ DCA ไปเรื่อยๆนะครับ DCA ไปเรื่อยๆเนี่ย เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะถูกจะแพงเข้าไปทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับ เข้าไปเรื่อยๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะเกิดการถัวเฉลี่ยนะฮะ พอถัวเฉลี่ยปุ๊บ สมมุติว่า cost basis ของคุณอยู่ตรงนี้ ทีนี้ราคาเนี่ยมันเบรกขึ้นไปตรงนี้ คุณก็ได้กำไรละ แทนที่คุณจะรอให้มันเบรก all time high ตรงนี้ เห็นไหม มันเบรกแค่ครึ่งหนึ่งตรงนี้คุณก็ได้กำไรละ เพราะว่าอะไร มันมีการถัวเฉลี่ยมาตลอดทาง ตั้งแต่ราคาถูก ราคากลาง ราคาแพง จนมันกลับมาราคาถูกอีกรอบหนึ่ง คุณก็ยัง DCA อยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์อย่างหนึ่งที่ผมฝากเอาไว้แล้วกันนะ สำหรับคนที่อยากจะเก็บออม หรือว่าจะลงทุนด้วยกลยุทธ์ DCA นะครับ นั่นก็คือว่า การ DCA เนี่ยนะฮะมันต้องมองสิ่งที่เรียกว่า fundamental stop loss นะครับคำนี้สำคัญมากนะฮะ fundamental stop loss หมายถึงอะไรครับ หมายถึงจุดตัดขาดทุนทางพื้นฐาน นั่นหมายความว่าคนที่จะใช้ DCA ได้ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะต้องรู้ว่าปัจจัยพื้นฐานของสินทรัพย์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นะฮะ ถ้าปัจจัยสินทรัพย์ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจัยสินทรัพย์ยังมีความคงทนมีเสถียรภาพที่ดีอยู่ สมมุติว่ามันยังดีอยู่เนี่ยมันยังดีอยู่เนาะนี่คุณ DCA ไปเรื่อยๆ ถ้าช่วงไหนราคาแพงเนี่ยคุณก็อาจจะเขาเรียกว่าจ่ายค่าพรีเมียม ช่วงไหนราคาถูกก็เท่ากับว่าคุณได้ส่วนลด แต่ระยะยาวคุณได้ average price ถูกไหม แต่ถ้าสมมุติว่าปัจจัยพื้นฐานมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สมมุติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบใหญ่หลวงเลยสำหรับ Bitcoin สมมุตินะครับ และผมมองแล้วว่าเฮ้ย สุดท้ายแล้วเนี่ย Bitcoin เนี่ยปัจจัยพื้นฐานมันไม่ได้ดีเหมือนเดิม แบบนี้แทนที่ผมจะไปถัวเฉลี่ยขาลง ผมถัวไหมไม่ถัวแล้ว เพราะผมมองว่าโอเค ปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนแล้ว ผมก็อาจจะลด position size ผมอาจจะยกเลิกแผน DCA แล้วก็ตัดขาดทุนไปเลย เพราะว่าอะไรปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยน ถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติเทคนิคมันเสียทรงมันเสียทรงจากขาขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นขาลงถ้าเป็นในลักษณะแบบเนี้ยคุณก็อาจจะเอาเทคนิคมาในเรื่องของ timing ได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะใช้กลยุทธ์การ hedging ในช่วงที่ตลาดเป็นขาลง อาจจะใช้กลยุทธ์การซื้อ put option นะครับเพื่อประกันผลในช่วงขาลง การทำ cash and carry อะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถใช้ได้นะฮะแต่หลักๆเนี่ยให้มองในเรื่องของ fundamental เป็นหลัก fundamental ไม่เปลี่ยนยังดีเหมือนเดิม ถ้าราคาสูงโอเคยอมจ่ายพรีเมียม แต่ถ้าราคาถูกถือว่าโชคดี เพราะว่าคุณได้ discount นึกออกไหมต้องทำไปไม่ว่าจะถูกกลางจะแพงก็ต้องทำนะครับเพราะ DCA มันคือกลยุทธ์การถัวเฉลี่ยต้นทุนนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นช่วงที่ตลาดแพงเกินไปคุณรู้แล้วว่าคุณประเมินด้วยเทคนิคแล้วตลาดแพงเกินไป คุณอาจจะลด sizing ก็ได้ หรือว่าคุณมองแล้วว่าช่วงนี้ตลาดเนี่ยอยู่ในช่วงที่เป็นเพชรในตมนะครับมันอยู่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมากเลย คุณรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นแบบ under value คุณอาจจะเพิ่ม sizing มาเห็นไหมครับ คุณใช้เทคนิคเนี่ยเข้ามาเสริมในเรื่องอะไรครับ เทคนิคเข้ามาเสริมในเรื่องของ sizing เข้ามาเสริมในเรื่องของ timing แต่ fundamental เนี่ยเป็นตัวกำหนด framework ในภาพใหญ่เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันต้องใช้ประกอบ ทีนี้นะแอดก็จะมีตัว indicator ของแอดนะครับ มันเป็นตัวระบบของแอดเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ทดลองดูได้นะครับ มันชื่อว่าตัว DCA นะครับ Strategy with Mean Reversion and Bollinger Band นะครับฟังช้าๆ DCA Strategy with Mean Reversion and Bollinger Band กดคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ให้มาปรับตรงนี้นะ เอาแบบ basic ก่อนเนาะ basic ก่อน Strategy Mode ตรงนี้นะครับ ให้ปรับเป็น Monthly DCA Monthly DCA คืออะไรก็คือซื้อทุกวันที่ 2 ของเดือน ง่ายๆนะครับเผื่อบางคนวันที่ 1 เงินเดือนยังไม่ออกไงก็ซื้อวันที่ 2 โอเคไหมครับ คุณก็จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า DCA buy เนี่ยแลบขึ้นมานะครับคุณก็สามารถทำการ back test สินทรัพย์ได้ ยกตัวอย่างเช่นแอดต้องการที่จะ back test นะครับตัว Bitcoin นะครับช่วงไหนช่วงที่เป็นขาลงแบบหนักๆนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูช่วง 2 ช่วงละกันนะครับช่วงขาลงหนักๆปี 2018 กับขาลงหนักๆปี 2022 นะครับแอดก็จะคลิกคุณก็จะเห็นเส้นไอ้เนี่ยเส้นเล็กๆเห็นไหมครับเส้นประเล็กๆเนี่ยแอดก็จะลากไปที่จุดสูงสุดตรงเนี้ยนะครับลากไปจุดสูงสุดประมาณนี้นี่แล้วก็มาปล่อยหรือว่ามาเทียบนะครับการปล่อยเนี่ยก็คือการเทียบว่าเราจะขายเมื่อไหร่นี่แป๊บนึงนะมันหายากนิดนึงหรือถ้าเกิดคุณจะจิ้มก็จิ้มเป็นตัวเลขได้นะจิ้มได้นะครับสมมุติว่าปี 2000 เท่าไหร่เอ่ย 2018 เนาะนี่ครับประมาณนี้แล้วคุณก็ไปดึงเส้นอะไรพวกนี้อีกสักทีหนึ่งนะครับนะดูยากเหลือเกินนะประมาณนี้นี่โอเคไหมสมมุติว่าคุณ DCA มาตลอดทางเลยนะครับเนี่ยคุณได้ช่วงนี้ในช่วงนี้ไม้แรกตรงนี้ไม้2ตรงนี้ไม้3ตรงนี้ไม้4ตรงนี้ไม้5ตรงนี้ไม้6ตรงนี้ไม้7ตรงนี้แล้วก็ปล่อยนึกออกไหมอันนี้สมมุติว่าคุณ DCA นะคุณก็จะเห็นว่าถ้าคุณ DCA รายเดือนเนี่ยคุณใช้เงินไปเนี่ยนะครับ7รอบรอบละ100 U รอบละ100 US สมมุตินะครับรอบละ 3,300 บาทโดยประมาณนะครับ backtest นะตั้งแต่ช่วงนี้วันที่ 13 เดือน 12 ปี 2017 มาจนถึงวันที่ 6 เดือน 7 ปี 2018 นะครับซื้อไปทั้งสิ้น 7 ไม้ใช้เงินครั้งละ 100 US รวมนะครับคุณใช้เงินไป 700 US ผล backtest ออกมาว่าคุณจะขาดทุนประมาณ 30% ในกรณีที่คุณใช้กลยุทธ์ซื้อทุกวันที่ 2 ของเดือนโอเคไหมโดนไปแล้ว 30% นะถือว่าเป็นการขาดทุนทางบัญชีนะครับสมมุติว่าคุณใช้ต่อล่ะใช้ต่อมาจนถึงช่วงนี้เลยนะครับใช้ยาวๆเลยนะยาวๆเลยมาถึงช่วงนี้เลยช่วง bottom ตรงนี้นะครับเรามีการขยับเห็นไหมฮะขยับช่วงเวลาจากวันที่ 13 เดือน 12 2017 เราก็จะมาเปรียบเทียบว่าเราขายวันที่ 17 เดือน 3 ปี 2019 นะครับซื้อไปทั้งสิ้นกี่ครั้งครับ 15 ครั้งระยะเวลาประมาณ 1 ปีกับอีก 3 เดือนนะครับก็มาปรับตัวเลขตรงนี้นิดนึงนะฮะสมมุติว่าใช้เงินเดือนละ 100 นะครับมาปรับที่ property ตรงนี้เห็นไหมครับ มากรอกที่ initial capital เนี่ยนะครับ เอา 15 ครั้งเนี่ยเห็นไหม 15 เทรดเนี่ยคูณ 100 นะครับ เท่ากับ 1,500 แล้วคุณก็จะได้ตัวเลขตัว drawdown ออกมา อยู่ที่ประมาณ 45% ทำไมล่ะติดลบ 45% ก็เพราะว่าตลาดเป็นขาลงไงครับ พอตลาดมันเป็นขาลงคุณ DCA ใช่ไหม คุณเข้ามา เข้ามา เข้ามา มันก็จะมีการถัวเฉลี่ยขาลงมาเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ถัวเฉลี่ยขาลงมา ก็อย่างที่บอกว่า DCA มันไม่ใช่กลยุทธ์ที่เน้นไปในเรื่องของการทำกำไรมากสุด เราไม่ได้เน้นไปที่การซื้อถูกสุดขายแพงสุด เราใช้แนวคิดของการซื้อค่าเฉลี่ยและขายค่าเฉลี่ย โอเคไหมครับ อย่างเช่นช่วงนี้เราเห็นแล้วว่าราคามันร่วงลงมาเนี่ย 80% ถ้าซื้อแล้วถือเนี่ยเข้ายอดเป็นไงครับ โดนแน่นอนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยติดลบเลย 80% แต่พอ DCA แล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือประมาณ 45% เห็นไหมครับ อันนี้คือแนวคิดของการ DCA ถูกไหม ทีนี้ลองมาดูสักช่วงเนาะ อีกสักช่วงหนึ่งขาลงใหญ่ๆ ขาลงใหญ่ๆ อีกช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ประมาณสักเดือน November ปี 2021 นะครับ หรือว่าเดือน 11 นั่นเองนะครับ ก็มากรอกตรงนี้ใหม่นะ 2021 นะครับ 11 01 แล้วก็สมมุติว่าวัดผลปี 2023 แล้วกันนะครับ 2023 01 01 นะครับ แล้วก็เส้นกับอะไรเอานะฮะ สมมุติว่าคุณเข้าไปตรงนี้เห็นไหม ไม้แรกนะ ไม้แรกช่วงนี้นะครับ 1 ไม้ แล้วคุณก็ซื้อมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ไม้ 2 ไม้ 3 ไม้ 4 ไม้ 5 ไม้ 6 ถัวเฉลี่ยขาลงมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเปรียบเทียบว่าคุณขายตรงนี้ สมมุตินะครับ คุณก็ใช้เดือนละ 100 US เหมือนเดิม ไม้นี้ได้ 15 ไม้เหมือนเดิมนะครับ 15 ไม้เหมือนเดิมก็อย่าลืมไปกรอกตรงนี้นะครับ ที่ initial capital นะครับ เป็น 1,500 นะครับ เอาจำนวนไม้คูณด้วย investment amount ตรงนี้นะครับ สมมติว่าคุณใช้ 10 US คุณก็คูณ 15 ก็เท่ากับ 150 แต่ว่าเนี่ยเราใช้ 100 US ไง ประมาณ 3,300 บาท ตรงนี้ก็จะกรอกเป็น 1,500 US ผลขาดทุนนะครับ ทางบัญชีจะอยู่ที่ประมาณ 42% เห็นไหม ฉะนั้นคุณจะเห็นแล้วว่าข้อเท็จจริงเนี่ยของตลาดมันเป็นยังไงครับ ตลาดมันจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณสักลบ 70% ลบ 80% ประมาณทุก 4 ปีโดยประมาณ เห็นไหมครับ ช่วงปี 2018 เกิดขึ้นรอบหนึ่ง ช่วง 2022 เกิดขึ้นรอบหนึ่ง แต่ว่าถ้า Fundamental ไม่เปลี่ยนแปลง ฟังดีๆนะ Fundamental ไม่เปลี่ยนแปลง Fundamental ยังดีเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วราคามันจะกลับขึ้นไปได้เสมอ โอเคไหม เพราะสิ่งที่มันเป็นตัวขับเคลื่อนราคาที่แท้จริงไม่ใช่ Technical แต่เป็น Fundamental ปัจจัยพื้นฐานจะเป็นตัวขับเคลื่อน Direction ของราคาในภาพใหญ่ สมมุติว่า Direction ของราคาในภาพใหญ่เป็นแบบนี้ สมมตินะครับ คุณประเมินแล้ว Stock to Flow Everything Jingle Bell Direction มันเป็นแบบนี้ Fundamental มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าโอเค ในระยะยาวราคาจะเป็นขาขึ้น เพราะว่าอะไรคุณกำลังถือในสินทรัพย์ดีนะครับ เราประเมิน valuation เราประเมิน fair value แล้วว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยราคาเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ดีนะ ประเมินแล้ว valuation มันเป็นสินทรัพย์ดี ฉะนั้นราคามันจะสะท้อนตัว valuation ถูกไหมครับ มันก็จะทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ตัว Technical นะครับ Technical มันจะเป็นตัวบ่งบอกอะไรครับ มันเป็นตัวบ่งบอกความผันผวนระยะสั้น ถ้าตลาดมีความ เขาเรียกว่ามีความฟองสบู่มากๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร พอมันพุ่งสูงขึ้นแบบนี้ มันก็จะ drop ลงมาหาค่า mean เห็นไหมครับ แต่ช่วงไหนที่มัน under value มากเกินไปนะครับ under value มากเกินไป สุดท้ายแล้วมันก็จะมีการดีดขึ้นไป หาค่าสมดุลของมันอีก พอสักพักหนึ่งมันเกิดฟองสบู่ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง มันก็จะมีการปรับสมดุลลงมาอีกเรื่อยๆของมัน ไอแนวคิดตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าการเกิด reverse to mean นะครับ หรือว่าการวกกลับสู่ค่าเฉลี่ย ซึ่ง mean เราวัดจากอะไรครับ mean เราวัดจาก fundamental โอเคไหม ฉะนั้นถ้าสินทรัพย์ใดก็ตาม fundamental ไม่เปลี่ยนมันยังดีอยู่ ไอจุดที่มันเป็นฟองสบู่ตรงนี้ มันอาจจะทำให้คุณขาดทุนหนักได้ระหว่างทาง ยกตัวอย่างเช่นเวลามันปรับตัวจากขาขึ้นลงมาตรงนี้ คุณอาจจะขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดคุณไปเทรดแบบ leverage เนี่ยคุณขาดทุนหนัก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณ DCA ตรงนี้คุณก็ต้องยอมจ่ายพรีเมียมไปหน่อย แต่ถ้าสมมุติลงมาข้างล่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเป็น under value เกิดอะไรขึ้นครับ พอมันเป็น under value ปุ๊บ จุดนี้มันก็จะเป็นเพชรในตม เหมือนคุณซื้อของดีในราคาถูกในราคาลด สุดท้ายแล้วเวลามันเด้งกลับขึ้นไปฟองสบู่อีกรอบนึงคุณก็ได้กำไรมหาศาล แต่ถ้าเกิดคนที่ DCA เขาจะได้ช่วงไหน DCA เขาก็จะได้ average เขาจะไม่ได้ซื้อถูกสุดขายแพงสุด เขาจะซื้อแบบ average มองในภาพระยะยาวนึกภาพออกไหมนะครับ ฉะนั้นก็เอามาฝากนะครับว่าถ้าเกิดคุณลอง backtest ดูเนาะ คุณก็จะเห็นว่าต่อให้ตลาดเนี่ยมันจะมีการปรับตัว 70% 80% สุดท้ายแล้วถ้าตลาดมันยังมี fundamental ที่ดีเนี่ย สุดท้ายแล้วระยะยาวมันก็ยังเป็นบวกอยู่วันยังค่ำโอเคไหม ยกตัวอย่างสักชุดได้ไหม เอาโซนนี้ 2025 เลย 2025 เดือนไหนเนี่ย มกรา แล้วก็ไปจนถึงเดือนเมษานะครับ ลองดูนะ ปี 2025 นะครับ แล้วก็ไปเปรียบเทียบเดือนเมษาเนาะ นี่ นะครับ ลองดู ขึ้นไหม อ๋อ ต้องกดตรงนี้ก่อนลืมไป นี่นะครับ ช่วงเนี้ยคุณก็อาจจะได้ของนะ 1 ไม้ 2 ไม้ 3 ไม้ 4 ไม้ นะครับ สมมุติว่าคุณไปปิดเนี่ยตรงก้นเลยนะ เนี่ยปิดตรงก้นตรงนี้เลยนะ ฟึบ เนี่ยคุณก็จะเห็นว่า คุณจะขาดทุนนะครับทางบัญชีนะครับ อันนี้ใช้ไปกี่ไม้นะ 4 ไม้ 4 ไม้ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะฮะ ตรง property เนี่ย 400 โอเคไหม คุณจะขาดทุนทางบัญชีประมาณ 17% โอเคไหมครับ อันนี้คือ DCA นะ แต่ถ้าสมมุติคุณใช้วิธีการอะไรครับ ใช้วิธีการซื้อยอดตรงนี้ สมมุติโดนราคาดอย ร่วงลงมาตรงนี้ ติดลบประมาณ 30% เห็นไหมครับ ฉะนั้นเราก็พออนุมานได้โดยค่าเฉลี่ยเนาะ ว่าถ้าราคาร่วงลงมาลบ50 DCA ก็จะติดลบประมาณลบ25 นะครับ ราคาร่วงลงมาลบ30 เราก็ติดลบประมาณลบ15 โดยประมาณ อย่างเช่นตรงนี้สมมุตินะ อันนี้ผมแบบเขาเรียกว่า พูดแบบในกรณี worst case ไว้ก่อน กรณีที่ตลาดมันเป็นขาลง สมมุตินะครับ มันอาจจะร่วงลงมาจนถึงตรงนี้ เราไม่รู้นี่ มันอาจจะร่วงลงก็ได้นะครับ ความผันผวนระยะสั้น อาจจะลงมาประมาณ 74,000 อีกรอบนึงนะครับ มัน drop ลงมาเท่าไหร่เอ่ย มัน drop ลงมาประมาณ 40% ฉะนั้นพอร์ต DCA ต่อให้คุณ DCA ตั้งแต่ยอดตรงนี้ คุณก็จะเจอการขาดทุนทางบัญชีประมาณลบ 20% ฉะนั้นคำถาม ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รับตัวเลข 20% 30% 40% ตรงเนี้ยไม่ไหว ควรใช้ DCA ไหม ก็ไม่ควร นึกออกไหม พูดตรงๆอ่ะ ก็ขนาดว่าเราถัวเฉลี่ยแล้วอะ แต่เรายังรับตัวเลข 30% ไม่ได้ 40% ไม่ได้ ก็ไม่ควรใช้ ฉะนั้นมันควรจะทำยังไงดีล่ะ 1 คุณก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของตลาด ว่าธรรมชาติของตลาดตอนนี้ความผันผวนมันยังมากอยู่ นะครับ มันอยู่ใน stage ที่ยังมีความผันผวนลบ 60-70% อยู่ มันยังมีอยู่ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจธรรมชาติของตลาด แล้วคุณ ไม่เข้าใจกลยุทธ์ของคุณเนี่ย คุณก็ไม่สามารถใช้กลยุทธ์นี้ได้ 2 อันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อย ก็คือว่าคุณไม่อยากรับความเสี่ยงขนาดนี้ใช่ไหม 2 คุณก็ต้องเก่งขึ้นในเรื่องของอะไรครับ การจับ timing ของตลาด จับจังหวะของตลาด คุณอาจจะต้องมีแนวคิดเรื่องของเทคนิคเข้ามาเสริม คุณอาจจะต้องรู้ว่าโอเคตรงไหนที่มัน เขาเรียกว่ามันอยู่ในช่วง overreaction ตรงไหนที่มัน under value คุณก็ต้องประเมิน เฮ้ย ตรงนี้เป็นฟองสบู่ เฮ้ย ฉันงด DCA เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นช่วงที่ราคาหลุมมากๆเลย underperform มากๆเลย ฉัน sizing ให้มากขึ้น ก็ได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือการใช้เทคนิคเข้ามาเสริม หรืออาจจะใช้ในเรื่องของกลยุทธ์ Cash and Carry ใช้ตัวซื้อ Put Option เพื่อประกันความเสี่ยง ก็อาจจะช่วยลด drawdown ได้ แทนที่ตลาดลบ 80% DCA ปกติลบ 40 พอคุณมีความรู้มันอาจจะลดลงเหลือประมาณลบ 30 ก็ได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือการอัพทักษะเพิ่มขึ้นมา และ 3 นะครับ ถ้าเกิดคุณรู้แล้วว่าโอเค ฉันเข้าใจตลาดแหละ แต่ฉันรับไม่ไหวจริงๆ ความรู้ฉันก็มีไม่ถึง ทักษะมีไม่ถึง คุณทำยังไงดีครับ คุณก็ต้องยอมรับความเป็นจริง นั่นก็คือว่าคุณอาจจะใช้เงินเท่าที่คุณยอมเสียได้ เป็นเงินที่คุณรับความเสี่ยงได้ เช่น เงินค่ากาแฟที่คุณซื้อรายเดือนเงินที่มันเป็น lifestyle inflation ที่คุณซื้อช้อปปิ้งนู่นนั่นนี่ ไปดูหนัง ไปกินหรูอยู่แพง ไปนั่ง rooftop ไปกินโอมากาเสะ สมมุติว่าตีละเดือนละ 2,000 คุณก็อาจจะเริ่มต้นจากเดือนละ 2,000 นี้ก่อน นึกออกไหม ฉะนั้นเงินก้อนนี้สมมุติว่ามันเสียไปทั้งก้อนเลย มันก็ยังไม่เดือดร้อนคุณ เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นค่าของ lifestyle inflation เห็นไหม เรื่องนี้มีแต่ข้อดี เพราะอะไร อย่างน้อยคุณได้ฝึกนิสัยในเรื่องของการลด lifestyle inflation 2 ต่อให้คุณเสียเงินก้อนนี้ไป มันก็ถือว่าเป็นเพียงค่าพรีเมียมที่คุณยอมจ่ายให้กับตลาด เป็นค่าเสียโอกาส เป็นค่าโง่ เป็นค่าโดนควายนะครับ มันเป็นค่าที่ซื้อประสบการณ์ โอเคไหม ก็ฝากเอาไว้นะครับในเรื่องของการ DCA โดยที่ผมฝากแนวคิดนี้แล้วกันนะครับว่าคือคุณอย่าไปมองว่า DCA มันดี ว่ามันดีแบบมันทำยังไงก็กำไรอ่ะผมพูดเลยว่าในแง่ของแนวคิดมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในแง่ของการลงมือปฏิบัติจริงๆ มันไม่ได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อต้องซื้อในช่วงที่ราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกว่ามันดอยอ่ะ ไม่กล้าซื้อไม่กล้าเข้า ในขณะเดียวกันช่วงไหนที่ราคาตกลงมามากๆ คุณก็ไม่กล้าเข้าอีก เพราะอะไร เพราะคุณรู้สึกว่าโอ้โหกลัวลงต่อ ใช่ไหม ไม่ได้ง่ายนะ DCA นะ ฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะครับ มันต้องฝึกนะ แล้วมันก็เริ่มฝึกได้ง่ายๆเลยจากงบแบบ Lifestyle Inflation แบบเนี้ย งบค่ากาแฟเนี่ยวันละ 40 บาท 50 บาทนะครับ ปกติสมมติกิน 2 แก้วใช่ไหม วันละ 100 โดนไปแล้วเดือน 3,000 ลดหน่อยได้ไหม วันละแก้วเดียว ลองมาหัดดูวันละ 1,500 บาท ไม่ใช่วันดิ เดือนละ 1,500 บาท ก็เป็นค่างบกาแฟ เห็นไหมครับ ก็ลองไปนำไปฝึกดูนะครับ มันเป็นเรื่องของทักษะนะครับ การเทรดการลงทุนนะ มันไม่ใช่เรื่องของความรู้เรื่องของแนวคิดเพียงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมพูดในมุมมองของข้อเท็จจริง แล้วก็ในมุมมองของคนที่เป็น full time เทรดจริงๆ เป็น full time investor จริงๆนะครับ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ วันนี้แวะมาบ่นแค่นี้ สวัสดีครับ